เฮ้ย เข้ามาได้ไง ไม่มีบัตรอะฮะ เข้ามาได้ไงเนี่ย ช่วยด้วย ออกไม่ได้ <laughs> โดนขังแล้วครับตอนนี้ โดนขังแล้วปะ ฉวาก ไม่ไปเล่นน้ำ มองเห็นปะ เอาชาเข้าไปดิ <laughs> เย็น
โคตรตัวใหญ่เลย
ไม่
เนี่ยนะ
ไม่รู้
จริง มันขยับ มันขยับ ตัวโคตรใหญ่
นี่ โอ้ย อยู่ข้างในเลย โอ้ย กัดปีนได้ด้วย
นี่ไง ตัวใหญ่
ท่ายากเลยนะ โอ้ หนูตายเนี่ยเหรอ เนี่ยแหละ อยู่นี่ก่อน
โอ้โห อ้วน ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน
โอ้ ปลาบึก ปลาบึก นี่ใหญ่บึกเลยเนี่ย ใหญ่บึกเลย กาเนี่ย ใหญ่บึกเลย
ไอ้อ้วน อ้วน
มากล้องแล้ว เร็วมากล้อง ชามากล้องแล้ว หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม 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 โอเค ไอ้ใหญ่
โอ้ย ปลาตัวนั้นก็ อุ้ย ข้างล่าง ข้างล่างมีเต็มเลย มันไหนอะ ตาม
ก็เห็นที่เรียกตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย ตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย ก็ดูดิเนี่ย ไม่ต้องอุ้มหรอก ดูดินะ
ให้ปีนให้ซ้ำ
ถึงไหมเนี่ย
โอ้ ปลาอัลลิเกเตอร์
ใช่
ปลาอัลลิเกเตอร์
อย่าไปเยมัน ไหนนกยูงอยู่ไหนอะ นกมันไปไหนแล้วอะ นกยูงอะ มันจะรำแพนอะ
ไม่ หนูไม่อยากเลย
ไป นั่งแท็กซี่เลย
อย่าเป็นคุณหนู
<laughs> ไป เกาะกันไปเลยหนึ่งรอบ มา เกาะกันไปหนึ่งรอบ เกาะกันไป กัดนำดิ เกาะเนาะ เกาะกันไปดิ ชาตีขาดิ ไปขึ้นไป เดี๋ยว slow motion ใหม่ slow สาม หนึ่ง สอง สาม ลงมาเร็วๆ ยืนได้ปะเออ เอา โน่นโน่นเลยโน่นโน่น
ก็ยืนได้เลยเดี๋ยว เอายืน
เอายืนได้ดีกว่า
ยืนได้
ยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้ระวังล้ม โอเคไปกอกันไป
ไปไหน
ไปเรื่อยวนหนึ่งรอบวนหนึ่งรอบเดี๋ยวไม่ได้สัตว์เด็กวนก่อน วนก่อนเร็ววนก่อน วนก่อนเร็ว กล่องโมลิไปกล่องโมลิไป ไป กล่องโมลิไปดิ ไอ้กัดนำไปแล้วนะ ใครถึงก่อนชนะ จับตัวจับตัวจับตัว จับตัวจับตัว ไอ้กัดจมน้ำแล้วกัดแพ้แล้ว กัดโดนน้ำแล้วกัดโดนน้ำแล้วกัดโดนน้ำแล้ว กัดโดนน้ำ กัดโดนน้ำแล้วชาสู้สู้ชาสู้ โอ้ชาวิ่งไววะ โอ้กัดดำน้ำได้กี่วิเอาดิ ลองดิ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23โอ้โห 2 1 ชาอยู่ห่วงยางห่วงยาง ยืนได้ไหม
ถึงไหมถึงไหมไปขยันไม่ขยันขยัน ขยันไม่ได้ไปที่ทางไม่ได้
ชารอก่อนชารอก่อน
ยืนยืน
แล้วถ่ายกับหุ่นยนต์แล้ว กัด กัดยืน มองกล้อง ชา เอ้ย มองกล้องดิ สองสาม โอเค ไป เกาะไปเลย เกาะไปเลย ครับ อยู่นี่ อยู่นี่ <laughs> เร็วเร็ว ไปไหน ไปดาวเร็ว โอ้ โอ้ ถึงแล้ว เย้ โอ้ โอ้ เก่งว่ะ
หนาวแน่นอน
เดี๋ยว
มาที่รถนี่นะ
เออ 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 เอาเลย เออ ลอยได้ โอ้ ติ๊บป่องเลย <laughs> เฮ้ย เก่งว่ะ โตขึ้นจะเลี้ยงป้าจีไหมเนี่ย
ไม่เลี้ยง
อ้าว
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ฮะ
ไข่อย่างนั้นอะ
อะไรนะ
อยากไปดูไข่อย่างนั้น
ได้
แล้วก็ไปดูปลาแล้วก็